ประธานาธิบดีบารัก OBAMA เตรียมเดินทางเยือนไทยครั้งแรก ตอกย้ำความสำคัญที่มีต่อภูมิภาคนี้ ไร่องุ่นในแอฟริกาใต้เปิดเพลงคลาสสิกให้ต้นองุ่นฟัง ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต เพื่อให้ได้องุ่นที่สมบูรณ์แบบ ไทรอัมเปิดตัวคอนเซปต์บราที่ญี่ปุ่น ทำมาจากโลหะ แสดงถึงความแข็งแกร่งและบทบาทที่เพิ่มขึ้นของผู้หญิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ติดตามเกาะกระแสโลกนะครับรายการที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกนำมาเสนอเหตุการณ์ใหญ่ๆ แล้วก็สำคัญสำคัญแล้วก็สีสันต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกวันเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจันทร์ถึงศุกร์นะครับกับคุณชื่นจิตและผมรัตภูมิครับ
ค่ะเริ่มเรื่องแรกวันนี้นะคะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแน่นอนค่ะ เนื่องจากวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ประธานาธิบดีบารัก OBAMA จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย อย่างเป็นทางการเป็นประเทศแรกด้วย แล้วก็เป็นการตอกย้ำเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อภูมิภาคนี้รวมถึงความสัมพันธ์กับประเทศไทยเราด้วยค่ะ
ขณะที่ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันขณะนี้นะครับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องฉาวหลังบ้านของสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดนั้นประธานาธิบดี OBAMA นั้นได้ก็ได้ออกมาพูดถึงนะครับกรณีชู้สาวที่โยงใยไปถึงอดีตผู้อำนวยการของ ซี ไอ เอ แล้วก็โยงใยไปถึงผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถานนั้น เชื่อว่าทางด้านของผบ.สหรัฐในอัฟกานนั้นจะไม่เกี่ยวข้องแล้วก็จะเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ไม่มีการนำไปสู่เรื่องของการนำมาเผยแพร่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากเรื่องที่เชื่อมั่นนะครับความเชื่อมั่นในตัวผบ.รายนี้เนื่องจากว่าประวัติการทำงานที่ดีไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยแม้ว่าเหตุการณ์ชู้สาวที่เกิดขึ้นอาจจะนำไปสู่นะครับกรณีที่ขณะนี้
อืม
เอฟ บี ไอ มีการสืบสวนอยู่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะนำไปสู่การแฉนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาก็ตามไปติดตามกันครับ
โฆษกทำเนียบขาวนะคะเปิดเผยว่าประธานาธิบดีบารัก OBAMA ค่ะยังคงเชื่อมั่นในตัวของนายพลจอห์น
I can tell you that the president thinks
ALLEN ผู้บัญชาการทหารสหรัฐ ประจำอัฟกานิสถานค่ะที่ได้
very highly of General Allen and his service to his country,
รับเลือกให้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังพันธมิตรนาโตยุโรปสหรัฐ
as well as the job he has done uh,
จากผลงานที่ผ่านมานะคะภารกิจ
in Afghanistan. At the request of the Secretary of Defense,
ในอัฟกานิสถานแล้วก็ประวัติการทำงานที่ไม่เคยด่างพร้อยค่ะ
ทางด้านของทำเนียบขาวนั้นยังคงมีการพูดถึงสื่อมวลชนนะครับว่าได้ขอร้องนะครับว่าไม่อยากให้มีการตีความเรื่องราวไปมากไปกว่านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพลเอก PETRAEUS นะครับและก็ผอ.ALLEN ด้วยนะครับว่าด้วยปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมภายในองค์กรว่าจะมีการลุกลามไปมากกว่านี้หรือไม่
ค่ะสำนักงานสอบสวนกลางแห่งสหรัฐหรือว่า เอฟ บี ไอ ค่ะ ก็กำลัง ดำเนินการสอบสวนพลเอก
President has great confidence in the military, great confidence in his commanders,
อเลนค่ะ สืบเนื่องจากที่ เอฟ บี ไอสอบ
uh, and will continue to have that confidence.
สอบคดีชู้สาวอันอื้อฉาว นะคะของพลเอก
With regards to the specific instances here, I think you need to
เดวิดเพทราอุสค่ะ อดีตผู้ อำนวยการ
uh, address your questions to
ซี ไอ เอและพบว่าพลเอก ALLEN เคยส่งอีเมลที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมหลายฉบับด้วยกันค่ะ ไปหานางจินจินเคลลี่ อดีตเพื่อนสาวเพื่อนสาวที่เป็นคนสนิทแบบลับๆค่ะที่ถูกชู้รักนะคะของพลเอก PETRAEUS ส่งอีเมลข่มขู่เนื่องจากว่าเป็นความหึงหวงด้วยเช่นกันค่ะ
นายลีออน พาเนต้านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่า ขณะนี้ได้รับแจ้ง
I think he did the right step.
จากทางเอฟ บี ไอ แล้วนะครับ เกี่ยวกับการสอบสวนของพล
Uh, and uh,
เอก ALLEN แล้วนะครับและได้
I think uh, it's important when you're
ร้องขอ ให้ทางด้านของ ประธานาธิบดีโอบามานั้นให้ชะลอ
the director of the C I A
แผนนะ ครับในการที่จะมี
uh, with all the challenges that
การแต่งตั้งพลเอก ALLEN ซึ่งเป็นผู้ที่ถือว่าทำงานใกล้ชิดกับทางด้าน
On those occasions
ของ
when our
ค่ะ
ประธานาธิบดี OBAMA นะครับให้ชะลอเรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดกองกำลังพันธมิตรของยุโรปสหรัฐหรือว่านาโตเอาไว้ก่อน
ค่ะโดยกระทรวงกลาโหมค่ะก็ได้ทำการตรวจสอบเอกสารแล้วก็อีเมลกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น หน้านะคะของพลเอก ALLEN ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และพบว่ามีอีเมลระหว่างเขากับนางเคลลี่ที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมจริงๆค่ะ
ซึ่งพลเอก ALLEN ขณะนี้นะครับก็กำลังรอผลการพิจารณาจากสภาคองเกรสนะครับว่าจะมีการแต่งตั้งให้ตัวเขานั้นเป็นผู้บัญชาการนาโต้ในยุโรปหรือไม่ และช่วงนี้ก็จะกลับไปปฏิบัติการนะครับในภารกิจที่กรุงคาบูต่อไปจนกว่าที่จะมีการสอบสวนแล้วเสร็จครับ
ค่ะต่อเนื่องกันนะคะ กระทรวงต่างประเทศของไทยก็ออกแถลงการค่ะ ระบุถึงการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีบารัก OBAMA ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ในฐานะที่เป็นแขกของรัฐบาลไทยค่ะ แล้วก็มีนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐร่วมเดินทางมาด้วยค่ะ
ครับซึ่งไทยนั้นจะเป็นประเทศแรกนะครับที่ประธานาธิบดี OBAMA นั้นจะเดินทางมาเยือนระหว่างการเดินทางมาในช่วงนี้นะครับเดินทางมาเยือนภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหลังจากที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสมัยที่สองภายในเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์เท่านั้น
ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะก็มีกำหนดหารือกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือในประเด็นกระชับความสัมพันธ์เป็นพันธมิตรนะคะระหว่างไทยแล้วก็สหรัฐซึ่งก็จะฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีด้วยความสัมพันธ์ของการทูตแล้วก็จะมีเรื่องของความร่วมมือในระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับโลกค่ะ
ซึ่งในการนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ให้นายบารักโอบามาและก็นางฮิลลารีคลินตันนั้นได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับในวันอาทิตย์
I S A F mission in Afghanistan.
ที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะครับในเวลา
We have been in touch um,
สิบเจ็ดนาฬิกา
uh, with our, our NATO I S A F
ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วย
ค่ะการเดินทางมาเยือนไทยเป็นประเทศแรกนะคะหลังจากเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองก็ถือว่าเป็นการยืนยันคำมั่นสัญญาค่ะที่ผู้นำสหรัฐเคยกล่าวไว้ว่าจะเดินทางมาเยือนภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นที่แรกก็แสดงให้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยยังสนใจในภูมิภาคเอเชียที่มีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ
กลับมาไทยแล้วนะครับก็จะเดินทางต่อไปยังกัมพูชานะครับเพื่อนบ้านของเราเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก และก็เดินทางไปที่พม่าต่อทันทีนะครับมีการเข้าพบประธานาธิบดีเต็งเส่งโดยจะใช้เวลาอยู่ในภูมิภาคนี้นะครับเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับมีการหารือในประเด็นกว้างๆนะครับเรื่องของนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะครับที่จะมีการพูดถึงแน่นอนก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการสร้างงานผ่านทางการขยายการค้าความเป็นหุ้นส่วนนะครับแล้วก็ความร่วมมือด้านความมั่นคงแล้วก็พลังงานรวมถึงเรื่องที่พูดอย่างสำคัญก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับในภูมิภาคเรื่องของประเด็นสำคัญของโลกที่เกิดขึ้นในขณะนี้แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเอเชียเอง
อืม ค่ะ และสำหรับประธานาธิบดี OBAMA ค่ะก็ได้รับคาดหมายนะคะว่าจะให้ความสำคัญเรื่องของต่างประเทศให้มากขึ้นในระหว่างการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่สองที่จะเริ่มขึ้นในเดือนมกราคมนี้ค่ะหลังจากที่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ใช้เวลาไปกับการหาเสียงค่ะ
ครับซึ่งก่อนหน้านี้นาย OBAMA นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับว่าไม่ยอมที่จะมีการสละเวลาไปเข้าร่วมประชุมระดับทวิภาคีนะครับในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับไม่มีการพูดคุยระหว่างสองผู้นำในประเทศต่างๆกับสหรัฐอเมริกานะครับโดยที่ทางนาย OBAMA ทีมงานเนี่ยก็มีการแก้ต่างนะครับว่าอยากจะขอปลีกเวลานะครับอยากจะขอทุ่มเทไปกับเรื่องของการหาเสียง
ค่ะ
ซึ่งในช่วงเดือนกันยายนก็ถือเป็นช่วงสำคัญนะครับที่ทางด้านของนาย OBAMA นั้นมีการหาเสียงแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะเหนือนายมิตต์รอมนีย์ได้ในที่สุดครับ
ค่ะและพูดถึงปัญหาต่างประเทศนะคะที่นาย OBAMA จะต้องเร่งแก้ไขเลยก็คือเรื่องของนิวเคลียร์ในอิหร่านความรุนแรงในซีเรียรวมถึงปัญหาความตึงเครียดค่ะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่มีการเตรียมความพร้อมก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในเมืองไทยนะครับตอนที่ช่วงของนายบารัก
อืม
OBAMA จะเดินทางมาไทยเนี่ยขณะนี้ก็ทางด้านของ
ค่ะ
ตำรวจนครบาลรวมถึงกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ได้มีการวางกำลังแล้วก็มีทีมงานที่เป็น
อืม ค่ะ
Secret Service จากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีทีมงานของทำเนียบขาวเนี่ยเดินทางมาตรวจความเรียบร้อยดูแลเรื่องของความปลอดภัยอย่างเป็นพิเศษนะครับในการเดินทางมาเยือนไทยวันที่
อืม
สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า พฤศจิกายนซึ่งเราก็จะได้นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ